เอาละค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปดูงาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ ดีกว่านะคะ เขาก็จัดกันมาวันนี้นะคะ คือถ้านับเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็เหลือ สอง วันสุดท้าย และจะบอกอย่างนี้นะคะว่าถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหารถเอ่อจะเป็นรถใหม่โปรเด็ดเด็ดนะคะ รถใหม่ป้ายแดง รถ อี วี ก็จะมีให้ลองในงานนะคะ หรือแม้จะเป็นรถยูสคาร์เนี่ยก็จะมีใบมีการรับประกันด้วยนะคะ ฉะนั้นแล้วงานนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่จะทำให้เอ่อเรียกว่าเป็นการซื้อขายรถแบบครบวงจร ฉะนั้นเนี่ยอย่าพลาดนะคะ แล้วก็บรรยากาศในงานตอนนี้เนี่ยคือเขาบอกว่าที่จัดจัดกันมาเนี่ยโอ้เสียงตอบรับดีมาก วันนี้นะคะน้องป๊อปปี้พรสวรรค์จรุพันธ์เนี่ยนักข่าวของเราเนี่ยนะคะก็ลงพื้นที่ไปเหมือนกัน ไปติดตามบรรยากาศรายงานนี้นะคะ จากไบเทคบางนาไปติดตามกันค่ะ
สำหรับบรรยากาศ สอง วันสุดท้ายนะคะ ในงาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ ที่ไบเทคบางนาแห่งนี้ วันนี้บอกเลยว่าคึกคักมาก ๆ เลยค่ะ ประชาชนที่สนใจอยากจะดูรถนะคะ มากันตั้งแต่ช่วงเช้า และตอนนี้นะคะ บรรยากาศสด ๆ ที่ไบเทคบางนาฮอล อี เอช หนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยสี่ ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศเต็มไปด้วยพี่น้องประชาชนนะคะ ที่เดินทางมาดูรถค่ะ ทั้งรถใหม่ป้ายแดง รถมือสองมีให้ลอง รวมถึงรถ อี วี ก็มีมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ารถใหม่ป้ายแดงก็มีแล้ว รถ อี วี ก็มีให้ลองภายในงาน แล้วก็รถมือสองที่จอดด้านหลังป๊อปปี้นี้ก็มีรับประกันด้วยนะคะ ในช่วงนี้บรรยากาศสดๆเนี่ยป๊อปปี้จะพาคุณผู้ชมไปเดินดูกันก่อนค่ะว่า ในโซนรถ used car นี้นะคะเขามีอะไรที่นำมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมในครั้งนี้กันบ้าง อย่างโซนแรกนี้ค่ะ เป็นโซนรถ used car นะคะที่มีการนำแปดเต็นท์ค่ะ ที่มีการคัดรถคุณภาพมาให้กับคุณผู้ชมแล้วนะคะ โดยที่ภายในงานนี้ค่ะเขาบอกว่ามาเลือกชมแล้วเนี่ยคุณสามารถเลือกได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรถอีโคคาร์นะรถญี่ปุ่น รถยุโรปมีมาหมดเลยค่ะ คุณผู้ชมไม่ว่าคุณจะชอบรถสไตล์ไหน สี่ ประตู หรือว่าอยากได้รถซีดาน อยากได้แบบแฮชแบ็กหรือใครที่อยากได้รถ เอส ยู วี รถครอบครัว รถตู้มีหมดเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ คุณผู้ชมราคาสุดพิเศษที่จัดมาให้นี้นะคะ จะเห็นได้ว่าในแต่ละคันนี้นอกเหนือจากราคาสุดพิเศษแล้วเนี่ยเขายังมีหนังสือรับประกันด้วยค่ะ ซึ่งในตัวหนังสือรับประกันนี้นะคะ มีการการันตีให้โดยเขียนไว้ว่าหนังสือรับประกันคุณภาพรถยนต์ใช้แล้ว จะมีเขียนไว้เลยนะคะว่ารถเนี่ยคันนี้มีเป็นอย่างไร ตัวเลขต่างๆนะคะ ตัวเครื่องมีอะไรบ้าง คือรายละเอียดของรถเนี่ยมีระบุไว้หมดเลย พร้อมกับบอกไว้เลยนะคะว่าสำหรับรถใช้แล้วภายในงานนี้ค่ะ มีการรับประกันซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หากว่า used car ที่ซื้อภายในงานผิดเงื่อนไขที่กำหนดไว้ ห้า ข้อนะคะ ก็คือไม่ไฟไหม้ ไม่จมน้ำ ไม่ตัดต่อ ไม่ชนหนักและไม่สามารถจดทะเบียนได้ถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองค่ะ อันนี้คือรับประกันเลยว่าซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้คือไฮไลท์เด็ดของงานนี้สำหรับคนที่บอกว่าอยากได้รถ used car ไปใช้ แล้วสามารถมั่นใจได้อย่างไรว่าเราจะได้รถที่ดีมีคุณภาพมาที่งาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยนะคะ ไปเดินดูกันต่อค่ะ คุณผู้ชมนี่คือเพียงแค่เป็นโซนแรกเพราะว่า แปด เต็นท์เนี่ยก็คือจะเป็นเต็นท์ที่ส่วนใหญ่ก็จะมาร่วมงานกับทางงาน Fast Auto Show Thailand ทุกๆ ปีอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโยรัชดา ดาศรีนครินทร์ ดี ดี เอส รถเศรษฐีก็มาด้วย แต่ว่าโซนที่เป็นรถยุโรปเนี่ยก็โซนนี้นะคะจะบอกว่าฮอตไม่แพ้กัน ส่วนใหญ่พี่น้องประชาชนก็จะเดินทางมาดูค่ะว่า เอ๊ะ รถไฟฟ้ามีเป็นยังไง อ่ะ ฝั่งนี้เป็นรถที่เป็นอีโคคาร์รถญี่ปุ่นใช่ไหมคะ แต่พอเดินมาเรื่อยๆ เอาเริ่มเห็นรถสปอร์ต Audi ก็มีนะ เบนซ์ก็มา หรือว่าหลายๆแบรนด์ค่ะ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็มีนะคะ คือสามารถเลือกได้ว่าคุณเนี่ยชอบแบบไหน โดยราคาต่างๆเนี่ยก็โอ้โห เห็นแล้วเร้าใจค่ะคุณผู้ชม Mercedes-Benz บางคันเนี่ยราคาไม่กี่แสนเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าคุณภาพเนี่ยคือเรียกได้ว่ารถสภาพนางฟ้านะคะ ดูในแต่ละโซนค่ะ โซนนี้เราก็จะมาถึงโซนที่เป็นฝั่งรถยุโรป อันนี้ก็จะเป็นของโยรัชดา มีราคาพิเศษ มีแบบเปิดประทุนด้วย อันนี้ก็ราคาพิเศษเหมือนกันนะคะ แถมมีส่วนลดให้อีกต่างหาก นอกจากนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมออกรถภายในงานค่ะ ก็มีสินเชื่อจากกรุงศรีออโต้นะคะที่มาช่วยดูแลเรื่องสินเชื่อให้ภายในงาน คือมาที่นี่เนี่ยครบจบภายในที่เดียว ไม่ว่าคุณจะอยากได้รถแบบไหนก็สามารถมาเลือกชมกันได้ นี่ค่ะ สวยมาก แต่ละคันนะคะคือเรียกได้ว่าสภาพนางฟ้าจริงๆ หรือว่ามาดูโซนที่เป็นรถ ฝั่งนี้จะเป็นเอาผาดนะคะ ก็มีเหมือนกัน รถครอบครัวเนี่ยช่วงนี้ก็ได้รับความนิยมเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับไลฟ์สไตล์ของคนเมืองมากขึ้น สามารถมาลองนั่งนะหรือว่าจะมาลองดูซิว่าแต่ละคันเป็นอย่างไรบ้างรายละเอียดเป็นยังไง มีหลายเต็นท์ให้เลือก มาที่นี่ที่เดียวเนี่ยคือคุณผู้ชมนะคะจะได้ทั้งสามารถเลือกรถในหลากหลายเต็นท์ในที่เดียวกัน หรือ มีทั้งที่ปรึกษาค่ะของแต่ละเต็นท์ที่จะช่วยให้ข้อมูลให้คำแนะนำต่างๆ และที่สำคัญค่ะคือนี้เลยใบการันตี นี่คือจากอาจารย์พัฒนาเดชนะคะ บอกว่าซื้อรถมือสองมั่นใจ อย่าลืมขอใบรับประกันจากผู้จำหน่ายด้วย หากพบความเสียหายยินดีรับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากซื้อรถในราคาประหยัดก็คือซื้อรถยูสคาร์แต่อย่างตัวป๊อปปี้หรือว่าตัวผู้หญิงหลายๆคนหรือคุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเราเนี่ยไม่มีความรู้ในด้านของการซื้อรถยูสคาร์มาก่อนเลยเราไม่รู้ว่าเราจะต้องดูยังไง รถจะโดนย้อมแมวไหมเราไม่สามารถรู้ได้เลยใช่ไหมคะ แต่มาที่งานนี้คุณสามารถมั่นใจได้เพราะว่าทางงาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยได้มีการคัดสรรมาให้ไว้หมดแล้ว และมีการตรวจสอบมาให้อย่างดี พร้อมกับมีใบรับประกันว่า หากมีการย้อมแมวหรือไม่ตรงตามสเปคที่มีการแจ้งไว้เนี่ยรับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละค่ะที่ทำให้ลูกค้าหลายๆคนมาที่นี่ซื้อออกรถภายในงาน โอ้โห ตอนนี้จะบอกว่า สอง วันสุดท้ายนี้นะคะ รถเนี่ยออกไปเยอะมากๆแล้วเหลือไม่มากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมากันได้ค่ะ ที่ไบเทคบางนา ฮอ อี เอช หนึ่งร้อยสอง ถึง หนึ่งร้อยสี่ งานนี้เข้าชมฟรีตลอดทั้งงานนะคะ งานเปิด สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สอง วันสุดท้ายเสาร์และอาทิตย์นี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังมองหารถดีๆอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ป้ายแดง รถไฟฟ้ามีให้ลอง รถมือสองมีรับประกัน มากันได้เลยค่ะ ที่ Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ และช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ ป๊อปปี้จะมารายงานสดอีกรอบนึง แต่ว่าจะพาไปดูโซนของการทดลองขับ และรถใหม่ป้ายแดงกันบ้างค่ะ ช่วงนี้กลับไปที่สถานีค่ะ
ขอบคุณน้องป๊อปปี้พรสวรรค์จารุพันธ์นะคะ ก็พาเราไปดูในเพลินเลยนะคะ โดยเฉพาะโซนแรกที่พาไปดูก่อนเนี่ยก็จะเป็นรถมือสอง used car และที่น่าสนใจก็คือที่ที่น้องพาไปดูเนี่ยมีการรับประกัน
คือบางคนเนี่ยอย่างที่ป๊อปปี้บอกอะค่ะ
นะ
ผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงอะเวลาจะซื้อรถสักคันหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ถามว่าทำไมถึงไปมือหนึ่งเพราะว่าความรู้ <laughs> ความรู้เรื่องเครื่องเรื่องอะไรต่างๆ
ใช่ อืม
แต่ว่าถ้ามาซื้อที่ที่งานนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีมีคนแนะนำแล้วก็มีใบรับประกันไอ้การรับประกันที่ป๊อปปี้บอกไว้ห้าข้อเนี่ยอย่างน้อยเราอุ่นใจได้
ใช่ อืม
แล้วก็ไปลองถามเจ้าหน้าที่ดูนะคะสองวันสุดท้ายวันนี้กับพรุ่งนี้นะ
ใช่
คะ
Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่นะคะก็เอ่อยังมีเวลาเพราะว่าเขาก็จะจัดกันไป
ใช่ค่ะ
สิบโมงถึง สามทุ่ม ฉะนั้นแล้วนี่นะคะ อันนี้เนี่ยน้องก็จะพาไปดูเรื่องของ used car ก่อน แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าที่นี่เนี่ยไปที่เดียวจบครบคุ้มเพราะอะไร
ค่ะ
คือเอ่อทั้งรถใหม่ป้ายแดงเอ่อรถ อี วี ที่มีให้ทดลองในงาน หรือว่ารถ used car เองนะคะ ใครที่อยากจะไปดูไปซื้อไปหาเนี่ยไปที่นี่
ค่ะ
นะคะ ไปสอบถามได้เพิ่มเติม
ใช่ค่ะ
นะคะ